ถ้าเพื่อนๆถือ XRP อยู่คลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจภาพใหญ่ของ Stablecoin และและบทบาทของ XRP นะที่อาจจะไม่ใช่แค่เหรียญเก็งกำไร แต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของระบบการเงินดิจิทัลที่กำลังถูกสร้างขึ้นอย่างจริงจังอย่างเงียบๆในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นใน Google Trend Search นะครับคำว่า Stablecoin เนี่ย พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ถึงไปจนถึงตั้งแต่การ search ใน Google นะไปจนถึงเอกสารของธนาคารกลาง Stablecoin นะครับ ไม่ได้เป็นแค่เหรียญอีกต่อไปนะแต่มันกำลังกลายเป็นหัวใจของระบบการเงินใหม่นะที่จะเข้ามาแทนสิ่งที่เราคิดว่ามันมั่นคงมาตลอดนะครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ช็อกนั้นกว่านั้นนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็น Apple Google นะครับ Airbnb Amazon Walmart ทุกเจ้ากำลังเจรจากับบริษัทคริปโตเพื่อพัฒนาโครงสร้าง Stablecoin เป็นของตัวเองนะและเมื่อบริษัทเทคโนโลยีเข้ามาเกมนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของนักลงทุนรายย่อยอีกต่อไปนะแต่มันเป็นมันกลายเป็น infrastructure ใหม่ของโลกการเงินเลยนะครับและพูดถึงเทคโนโลยีแล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงธนาคารก็ไม่ได้เลยนะเพราะตอนนี้นั้นเนี่ย Big Bank นะไม่ว่าจะเป็นอย่างทาง เจ พี Morgan นะครับก็เริ่มออกเหรียญของตัวเองนะอย่าง เจ พี เอ็ม ดี นะซึ่งแม้จะไม่ได้เรียกตรงๆว่า Stablecoin แต่ก็ทำหน้าที่เหมือนเงินดิจิตอลเต็มรูปแบบนะครับและไม่ใช่แค่ เจ พี เอ็ม นะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของกลุ่ม Deutsche Bank นะ Citibank Bank of America นั้นเนี่ย ต่างก็เข้าสู่นะโลก ตัว Tokenized Deposit อย่างเต็มตัวนะครับ Fireblocks ถึงขั้นออก report นะว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสถาบันการเงินใช้ Stablecoin แล้วและอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยกำลังจะตามมานะครับและเมื่อธนาคารใหญ่ทั่วโลกกำลังก้าวเข้าสู่ระบบใหม่นี้มันแปลว่าเรากำลังเห็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินระดับโลกอยู่นะครับ และไม่ใช่แค่สถาบันทางการเงินนะ ทาง แม้แต่วงการการเมืองนะครับและก็หน่วยงานรัฐบาลนะก็ เข้ามาอยู่ในเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะอย่างทาง Scott Bessent นะ คนนี้นะครับซึ่ง ก็อดีตเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจของโจ จอร์จโซลอสนะครับและปัจจุบันนั้นเนี่ย ก็เป็น ประธานาธิบดีกระทรวงการ
If really we went big into stablecoin in this country,
คลัง นะของทางสหรัฐอเมริกาใน ยุคของรัฐบาล
what effect could that have on the strength of the dollar?
โดนัลด์ทรัมป์นะครับ
Because we might have to hold dollars maybe in that environment, or even for treasuries.
ก็ออกมา บอกเลยนะว่า Stablecoin จะ กลายเป็นตัวช่วยนะสำหรับการรักษา อำนาจของ
Well, uh,
ดอลลาร์นะครับ
we are going big on Digital assets. So, uh, Trump administration has uh,
ซึ่ง Scott Bessent เนี่ยเขาเชื่อว่า Stablecoin อาจสร้างความต้องการ
made digital assets a priority. Uh, past administration
พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ถึงสอง
starved and almost made extinct a lot of these companies and pushed it offshore.
ล้านล้านดอลลาร์ สหรัฐ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลทรัมป์จึง
So what we want to do is apply the highest U S regulatory
ให้ความสำคัญ กับ digital asset อย่างชัดเจนนะครับ
uh, and A
เรื่องนี้ อาจจะฟังดูไกลตัวนะ
M <clears throat> L standards to digital assets, especially stablecoins.
แต่ มันเกี่ยวข้องกับ เงินในกระเป๋าของเราทุกคนนะครับ
And
และเมื่อดอลลาร์เริ่ม
I've seen estimates that just over the short term, stablecoins
ใช้ stablecoin เพื่อ คุมเกม เราจะเริ่มเห็นการแข่งขันที่
could via create two trillion of demand for U S Treasuries and Treasury bills.
เข้มข้นขึ้นนะครับในระดับ ประเทศด้วยนะ
Uh, to put that in context, the numbers
ซึ่งก็เรียกว่าไม่ใช่แค่สหรัฐนะ เพราะจีนเองก็เดินเกมอย่างหนักเช่นกันนะ ด้วยการผลักดันบล็อกเชนให้กลายเป็นแกนกลางของการเงินข้ามพรมแดนนะครับ และเตรียมปล่อย stablecoin ของหยวนนะผ่านทางฮ่องกงเพื่อรักษาอำนาจทางการเงินของตัวเองไว้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเรากำลังเห็นสงครามเย็นเวอร์ชันดิจิตอลที่กำลังปะทุขึ้นจริงๆนะครับ ระบบ ไอ เอส โอ สองศูนย์สองสอง กำลังกลายเป็นมาตรฐาน กลางของโลกนะครับ และผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นจีนหรือสหรัฐต่างต้องปรับตัวให้เข้ากับมันนะครับ และนี่คือจุดที่เครือเครือข่ายเก่านะกำลังโดนเครือข่ายใหม่ เข้ามาแทนที่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในเรื่องของ เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เชื่อมต่อระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ใน Ripple และ XRP ก็คืออีกหนึ่งชื่อนะที่โผล่ขึ้นมาทุกครั้งนะครับ และ Ripple ไม่ได้ใช่แค่สร้างแพลตฟอร์มการโอนเงินเร็วนะ แต่ก็สร้างระบบนะเพื่อที่จะเชื่อมต่อเสียบเข้านะครับ หรือว่า plug in กับโครงสร้างการเงินเดิมได้ทันทีผ่าน เอ พี ไอ และมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง นะครับ ซึ่งกลายกำลังกลายเป็นภาษากลางใหม่ของการเงินโลกนะ สิ่งที่ทำให้ Ripple น่าสนใจยิ่งกว่าคือความสามารถในการทำงานร่วมกับธนาคาร โดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบ หลักนะครับ แค่เสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งต่างจากโปรเจกต์บล็อกเชนอื่นนะที่ต้องปรับโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับ Stablecoin อย่าง ไอ แอล ยู เอส ดี และ ยู เอส ดี ซี ที่รันอยู่บน XRP Ledger ก็พร้อมนะสำหรับ การเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ด้วยนะเชื่อมต่อในลักษณะนี้ทันทีนะและทั้งคู่ยังเป็นเหรียญที่กำลังได้รับการจับตามองนะเพราะเข้าเงื่อนไข Compliance Stablecoin ที่สามารถใช้งานในระบบ ไอ เอส โอ ได้นะครับ นอกจากนี้เครือข่ายของ Ripple ยังทำงานร่วมกับพันธมิตรจาก เอ่อ Worldline นะครับที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเชื่อมต่อกับโครงการ FedNow ในสหรัฐอเมริกาและยังเชื่อมนะต่อกับสถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่งผ่าน เอ พี ไอ สำเร็จรูปนะครับ และถ้าเรามองไปข้างหน้าในวันที่ระบบการเงินดั้งเดิมต้องรีเซ็ตใหม่หลังเหตุหลังจากเหตุการณ์ Cyber Attack หรือความ ล้มเหลวของโครงสร้างเก่า Ripple นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะพร้อมจะเป็น ระบบสำรองที่เปิดใช้งานได้ทันทีในระดับโลกนะครับ ทั้งหมดนี้นั้นเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็น BlackRock Fidelity นะ State Street นะจึงไม่ได้ละสายตานะจาก Stablecoin เลยนะครับ และก็กลุ่ม Stablecoin หลายๆหลายๆตัวรวมถึง เอ็กซ์ อาร์ ตัว อาร์ แอล ยู เอส ดี ด้วยนะครับ หรือว่าตัว ยู เอส ดี ซี นะ หลายคนก็อาจมองว่า XRP อาจเป็นแค่เหรียญนะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งในระบบการเงินใหม่นะครับ ซึ่ง ดูได้จาก มูลค่าหุ้นนะของ Circle นะครับ ที่มีการ ไอ พี โอ ออกมาไม่นานนะ ในช่วง ไอ พี โอ ออกมาในช่วงประมาณสักเดือนวันที่ห้าเดือนกรกฎาคมนะครับ หลังจาก ไอ พี โอ จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยประมาณยังไม่ถึงเดือนนะพุ่งขึ้นมาแล้วประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แต่ว่าตอนนี้สองวันที่ผ่านมาก็ย่อตัวต่ำมาลงมาบ้างนะ ประมาณสักลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะก็ต้องมาลุ้นกันว่าตรงนี้จะเป็นแนวรับหรือเปล่านะสำหรับหุ้นตัว ตัว Circle นะผู้ที่ออกเหรียญ Stablecoin ยู เอส ดี ซี นะและ ยู เอส ดี ซี เนี่ยก็รันอยู่บน XRP Ledger ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้นะ Bitcoin ก็วิ่งกลับขึ้นไปได้นะหลังจากสถานการณ์สงครามหลายๆอย่างก็ ดีขึ้นนะครับก็ดึงเอาคอยขึ้นไปด้วยนะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เขียวกันนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเอาคอยหลายตัวยังอยู่ในยังอยู่ต่ำนะกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ สัปดาห์อยู่นะครับ ก็รอ ให้นโยบายการเงินนั้นเนี่ยดูผ่อนคลายมากกว่านี้นะถึงจะเป็นช่วงฤดูเอาคอยอย่างแท้จริงนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังนั้นเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่ผมเอาข่าวต่างๆมาแชร์เพื่อนฟังนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ